มาเล่าข่าวต่อจากคลิปที่แล้วที่เรานั้นได้ รายงานเรื่องข่าวนะครับ วันนี้มีข่าวแล้วนะครับ ข่าวนี้นายสมศรี เรืองแสงได้โดนผู้ชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าควยเรืองแสง นามสกุลอินาตานะ อินาตะนุย เขาได้สอมด้วยกันจนออกลูก ตำรวจก็สามารถจับได้ และขอให้คนนั้นน่ะ คุณสมศรี เรืองแสงคนนั้นเนี่ย เลี้ยงเขาไว้ จนกว่าเขาโตแล้วสอนบทเรียนให้เขาว่า อย่าสอมตูดใครในบริเวณนี้ เพราะอาจจะเกิดคล้ายเขินอายกัน เดี๋ยวตำรวจจะมาทางเพศ เดี๋ยวเพื่อตำรวจจะมาจับเอานะครับ นั่นนะ ข่าวที่สามนะครับ ข่าวนายสมควยเรืองแสงครับ ได้ทำการขโมยหีปลอมมาประมาณ 10 อันเลยครับ เขาบอกว่าเขาจะเอามาเงินตัวเองนะครับ เขาบอกว่าเขาไม่มีตังค์ซื้อ แต่เขาก็อยากเงินเพื่อหาเงินถ่ายคลิป ถ่ายคลิปลง Google ลงเว็บนะครับ คือเขาเอาหีปลอมไปเยอะ แล้วก็ถ่ายคลิปลง Google หรืออย่างนี้หรือเปล่า หรือลงในเว็บต่างๆ ใช่ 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 ประมาณนั้น นั่นแหละ เขาจะทำแบบนั้น แต่ก็ติดคุกอยู่ดี เพราะหีนั้นมันฆ่ากับคนมากๆ เนี่ย นายสมหา หีหมาเรืองแสง ได้ทำการตบผู้หญิงคนนี้ที่มีชื่อว่า ชื่อชูมา นายปังทะ หีเรืองแสงนะครับ ได้ทำการตบผู้หญิงคนอื่น เพราะว่าเขาเนี่ยสวยกว่า เขาต้องการที่จะตบเพื่ออำนาจว่าเขาแซ่บกว่า แต่ตำรวจบอกว่ามันไม่จะดีซะหน่อย หาเรื่องเขาไม่ดี ใช่ นายสมพา นายปุงพา หีหมาเรืองแสง ได้โดนคุกประมาณ 10 ล้านปี เขาก็ตายพอดี ใช่ นายสุดท้าย นายไมตรี หำเรืองแสง ได้ทำการเอาหำเรืองแสงเขาเนี่ยไปแยงตาแฟน จนแฟนนั้นแสบตา ต้องไปตัดแว่นเลยครับ เขาตาบอด เป็นคนพิการเลยทีเดียวครับ ข่าวเหล่านี้อาจจะมั่วลามก แต่ก็ไม่ เพราะชื่อนั้นเขาชื่อว่า และช่องนี้เขียนยูทูบว่า ช่องอาจารย์แดง กระตุกจิตกระชากใจ ใช่ พิมพ์เลย แล้วคุณก็จะได้อาจารย์แดงเขาสอนเรื่องธรรมะ เรื่องทำอะไรที่มันดีหน่อยนะครับ ป่ะ เราขอไว้แค่นี้ก่อน ช่องข่าวช่องอาจารย์แดง บ๊ายบาย ผมลืมบอกชื่อได้ ผมชื่อนายสมศรี เรืองแสงนะครับ ชื่อจะแปลกๆ แต่เพื่อนก็น่าจะตลกกันน่าดูนะครับ อาจจะไม่มีความคิดเห็นนะ เพราะว่าผมพูดละเมิดทางเพศ ใช่ เขาบอกว่ายูทูบก็ไม่ให้พูดแบบเที่ยวแบบอะไรที่มันแบบคนเหยื่อ ถ้าทุกคนนะอยากจะดูโป๊จริงๆ ไปดูในเว็บเถอะ ผมไม่ดูหรอกนะ เชื่อผม ผมไม่ดูแล้วไปสั่ง ไอ้ดูแบ้กว่า กว่า กว่า ปีโซ่จุงอดีอเต็งอตา จะวิ่งไหมใช่ ฮะ ตึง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  โอ้โห เราจะมาไล่เนี่ย ชิงชวงด้วยสามตัวเราก็จะแอนิเมตเลยครับ แล้วเขาก็ได้ยินเสียงขับของเพราะเขาสามตัวคุยกับผู้หญิงมาประมาณ 1,000 ครั้ง เขาได้อีท้องไปอย่างสงบสงบใจ วันนี้ผมก็จะมาเล่าจุงจังของบ้านคนอื่นโดยที่กูแอบเข้ามาเล่นนะจ๊ะ เนี่ยเหรอบ้านกูเนี่ย กูแอบมาเล่นนะ เนี่ย ไม่มีใครอยู่สักคนนะ เออ กูแอบมาเล่นอะ ไม่ได้อนุญาตอะไรเลย เมื่อกี้กูยังด่าเจ้าที่เจ้าทาง อย่าเถอะ ไม่เอา ไม่เอา อย่าเถอะ เอาไปก็ได้ เออ